ภาพ Violin and Pitcher ของ Georges Braque ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เป็นตัวอย่างสำคัญของ Analytical Cubism ซึ่งเป็นรูปแบบ Cubism ยุคแรกที่บรากและปิกัสโซร่วมกันพัฒนาขึ้น ภาพนี้แสดงให้เห็นภายในห้องที่มีไวโอลินและเหยือกน้ำ แต่แตกต่างจากภาพนิ่งแบบดั้งเดิม โดยนำเสนอวัตถุในลักษณะคล้ายภาพนูนต่ำแบบโมโนโครม พร้อมด้วยรูปทรงที่ถูกแบ่งออกเป็นเหลี่ยมมุม และซ้อนทับกันในพื้นที่ที่ถูกบีบอัด บรากใช้เทคนิคภาพลวงตา หรือ trompe l'oeil เช่นการวาดตะปูที่ดูเหมือนแขวนอยู่บนผ้าใบ เพื่อเล่นกับมิติสองมิติของภาพ และเน้นย้ำแนวคิดหลักของ Analytical Cubism ที่วัตถุถูกแบ่งเป็นองค์ประกอบทางเรขาคณิตจำนวนมากจากมุมมองที่แตกต่างกัน ซึ่งจัดเรียงใหม่บนระนาบของผ้าใบ เพื่อสร้างองค์ประกอบกึ่งนามธรรม ภาพนี้ปัจจุบันจัดแสดงอยู่ที่คุนส์มิวเซียมในเมืองบาเซล สวิตเซอร์แลนด์
สวัสดีครับทุกคน ผมชัยยัน ยินดีต้อนรับกลับสู่ซีรีส์สำรวจศิลปะของเรา วันนี้ผมได้อยู่กับเพื่อนร่วมงานมาเรีย และเรากำลังจะดำดิ่งสู่บางสิ่งที่น่าทึ่งอย่างยิ่ง นั่นคือผลงานชิ้นเอกที่ทำลายวิธีการที่เรามองเห็นความเป็นจริง ในงานศิลปะโดยสิ้นเชิง
สวัสดีค่ะ ฉันมาเรียค่ะ และบอกตามตรงนะคะ ตอนที่ชัยยันแสดงภาพวาดนี้ให้ฉันดูครั้งแรก ฉันรู้สึกทึ่งมากเลยค่ะ เรากำลังมองดูสิ่งที่เหมือนกับภาพหุ่นนิ่งแบบ Cubism C U B I S M และมันเหมือนกับการได้เห็นโลกทั้งใบ ที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ผ่านชิ้นส่วนเรขาคณิต
ถูกต้องเลยครับ สิ่งที่เราเห็นตรงนี้คือการรื้อถอนวัตถุที่น่าทึ่ง และมาเรียครับ ผมคิดว่าผู้ฟังของเราจำเป็นต้องเข้าใจว่า เราไม่ได้แค่กำลังมองดูรูปทรงที่แตกหักนะครับ นี่คือแนวคิดที่ปฏิวัติวงการ ซึ่งปรากฏให้เห็นบนผืนผ้าใบ
ใช่ค่ะ งั้นขอฉันวาดภาพให้คุณฟังนะคะ ในความหมายตรงตัวเลยค่ะ เรากำลังเห็นสิ่งที่ดูเหมือนไวโอลิน ขวดบางขวด อาจจะเป็นโคมไฟหรือเหยือกน้ำ ทั้งหมดถูกแบ่งออกเป็นรูปทรงที่เหลี่ยมคมเหมือนคริสตัล พาเลตสีส่วนใหญ่จะเป็นแบบ monochromatic ซึ่งหมายถึงส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำตาล สีเทา และโทนสี earth tone ที่หม่น
และการเลือกสีนั้นก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ ขบวนการนี้ที่เราเรียกว่าบาสนิยมหรือ Cubism เกิดขึ้นราวปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ โดยปาโบล ปิกัสโซและจอร์จ บาร์กเป็นผู้บุกเบิก พวกเขาจงใจจำกัดพาเลตสี เพราะต้องการให้ผู้ชมมุ่งเน้นไปที่รูปทรงและโครงสร้าง แทนที่จะถูกดึงความสนใจด้วยสีสัน
ใช่ค่ะ งั้นขอฉันวาดภาพให้คุณฟังนะคะ ในความหมายตรงตัวเลยค่ะ เรากำลังเห็นสิ่งที่ดูเหมือนไวโอลิน ขวดบางขวด อาจจะเป็นโคมไฟหรือเหยือกน้ำ ทั้งหมดถูกแบ่งออกเป็นรูปทรงที่เหลี่ยมคมเหมือนคริสตัล พาเลตสีส่วนใหญ่จะเป็นแบบ monochromatic ซึ่งหมายถึงส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำตาลสีเทา และโทนสี earth tone ที่หม่น
และการเลือกสีนั้นก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ ขบวนการนี้ที่เราเรียกว่าบาสนิยมหรือ Cubism เกิดขึ้นราวปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ โดยปาโบลปิกัสโซและจอร์จบรากเป็นผู้บุกเบิก พวกเขาจงใจจำกัดพาเลตสี เพราะต้องการให้ผู้ชมมุ่งเน้นไปที่รูปทรงและโครงสร้าง แทนที่จะถูกดึงความสนใจด้วยสีสัน
ใช่ค่ะ มันเหมือนกับว่าพวกเขากำลังถามเราว่า จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราสามารถมองเห็นวัตถุจากทุกมุมพร้อมกันได้ ไวโอลินที่อยู่ตรงกลางนั้น คุณสามารถเห็นตัวโค้งของมัน รู F หัวไวโอลินที่ด้านบน แต่ทั้งหมดถูกแยกส่วนและประกอบใหม่ในมุมมองที่เป็นไปไม่ได้นี้
สิ่งนี้เชื่อมโยงกับบางสิ่งที่ลึกซึ้งเกิดขึ้นในยุโรปช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ครับ ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์กำลังท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับอวกาศและเวลา และศิลปินก็กำลังทำอะไรที่คล้ายกันคือ ท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับพื้นที่ทางสายตา
บริบททางประวัติศาสตร์มีความสำคัญอย่างยิ่งในนี้ค่ะ ช่วงเวลาประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เป็นช่วงที่ศิลปินชาวยุโรปยังได้รับอิทธิพลจากศิลปะแอฟริกา ซึ่งมีแนวทางที่แตกต่างกันมาก ในการแสดงออกถึงรูปร่างมนุษย์และวัตถุ สิ่งนี้มีอิทธิพลต่อคุณสมบัติที่เหลี่ยมคมคล้ายหน้ากาก ที่เราเห็นในงานบาสนิยม
และสังเกตดูนะครับว่า พื้นหลังกับพื้นหน้าดูเหมือนจะหลอมรวมกัน ไม่มีมิติความลึกหรือมุมมองแบบดั้งเดิมเลย แต่มีระนาบที่ทับซ้อนกัน ซึ่งสร้างสิ่งที่เราเรียกว่า Cubism Analytical ซึ่งวัตถุถูกแยกส่วนและวิเคราะห์จากหลายมุมมอง
ไวโอลินเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญเป็นพิเศษทางนี้ค่ะ ดนตรีและทัศนศิลป์มีความเชื่อมโยงกันมาตลอด แต่ใน Cubism เนี่ย มันเหมือนกับว่าเรากำลังเห็นตัวดนตรีเอง จังหวะ ความกลมกลืน ถูกแยกออกเป็นชิ้นส่วนทางทัศนศิลป์ ที่ดวงตาของเราต้องประติดประต่อกันเข้าด้วยกัน เหมือนกับที่หูของเราประติดประต่อโน้ตดนตรี
มาเรียพูดได้สวยงามมากครับ และเมื่อพูดถึงสัญลักษณ์ ภาพหุ่นนิ่งแบบดั้งเดิมมักจะสื่อถึงโลกทางวัตถุ บ่อยครั้งที่มีธีมเกี่ยวกับความตายหรือไม่จีรัง แต่ในนี้เหมือนศิลปินกำลังบอกว่าวัตถุเหล่านี้มีความจริงที่ลึกซึ้งและซับซ้อนยิ่งกว่าสิ่งที่เราเห็นบนพื้นผิว
เทคนิคก็น่าสนใจเช่นกันค่ะ ลองดูว่าฝุ่นแปรงสร้างพื้นที่ที่เหลี่ยมอังงอก เหมือนมองโลกผ่านปริซึมหรือคริสตัล แต่ละระนาบรับรับแสงแตกต่างกัน ทำให้เกิดความรู้สึกถึงปริมาตร โดยไม่ใช้การไล่เงา หรือการสร้างแบบจำลองแบบดั้งเดิม
และแนวคิดเรื่องแสงนี้ปฏิวัติวงการครับ แทนที่แสงจะมาจากแหล่งเดียวและเกิดเงา เรามีแหล่งกำเนิดแสงหลายแหล่ง หรืออีกนัยคือแสงดูเหมือนจะอยู่ในโครงสร้างเลขาคณิตนั่นเอง มันเหมือนกับว่าภาพวาดมีสว่างอยู่ภายในเลยครับ
และในด้านอารมณ์ มีบางสิ่งที่ทั้งแตกแยกและอยู่รวมกันเป็นหนึ่ง มันสะท้อนประสบการณ์สมัยใหม่ ว่าเราใช้ชีวิตอยู่ในหลายความจริงพร้อมๆกัน การรับรู้ของเราเปลี่ยนไปอย่างต่อเนื่อง และอัตลักษณ์อาจจะมีหลายแง่มุม
คุณรู้ไหมครับว่าตอนที่ผู้คนเห็นภาพวาด Cubism ครั้งแรก หลายคนพบว่ามันน่าสับสนหรือยากที่จะเข้าใจ แต่สิ่งที่ศิลปินกำลังทำนั้นซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อครับ พวกเขากำลังแสดงให้เราเห็นว่า ความเป็นจริงไม่ได้ตายตัว มีหลายวิธีในการมองและเข้าใจโลกรอบๆตัวเรา
เพิ่มเติมด้วยก็เห็นว่าในสไตล์นี้ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อการวาดภาพเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อสถาปัตยกรรม วรรณกรรม ดนตรี ภูมิทัศน์ทางวัฒนธรรมของศตวรรษที่ ยี่สิบ เมื่อคุณดูอาคารสมัยใหม่ ที่มีรูปทรงเหลี่ยมคม หรือแม้แต่คิดถึงวิธีที่เราตัดต่อภาพยนตร์ ด้วยมุมมองที่หลากหลาย คุณกำลังเห็นอิทธิพลที่ยั่งยืนของขบวนการนี้
ตัวไวโอลินเองก็น่าสนใจในเชิงสัญลักษณ์ครับ ในหลายวัฒนธรรมเครื่องดนตรีเป็นตัวแทนของความกลมกลืน จิตวิญญาณ และการแสดงออกทางอารมณ์ การที่แยกส่วนมันออกไป มันเหมือนกับว่าศิลปินกำลังแสดงความคิดเห็นว่าชีวิตโมเดิร์นทำให้ประสบการณ์ความงามและความกลมกลืนของเราแยกส่วนยังไง
และแต่ว่าถึงแม้จะถูกแยกชิ้นส่วน เราก็ยังสามารถจำได้ว่ามันคือไวโอลิน มีบางอย่างที่ให้ความหวังในสิ่งนั้น ว่าแม้ว่าโลกของเราจะรู้สึกแตกแยก ก็ยังมีความสอดคล้องที่ซ่อนอยู่ อัตลักษณ์ที่สำคัญยังคงอยู่
ภาพวาดชิ้นนี้แสดงให้เห็นถึงช่วงเวลาที่ศิลปิน หยุดพยายามสร้างหน้าต่างเข้าสู่ความเป็นจริง หันไปสร้างความเป็นจริงใหม่ทั้งหมดแทน ไม่ใช่การลอกเลียนสิ่งที่เราเห็น แต่เป็นการเปิดเผยความจริงที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า เกี่ยวกับวิธีที่เรารับรู้และเข้าใจโลกของเรา
สำหรับผู้ฟังของเราที่อาจเพิ่งดู Cubism ครั้งแรก ฉันขอแนะนำให้ใช้เวลากับมันนะคะ ให้ดวงตาของคุณเคลื่อนไหวไปรอบองค์ประกอบ ลองติดตามรูปทรง ไม่ต้องกังวลว่าถ้ามันไม่เข้าใจในทันที ศิลปะแบบนี้ให้รางวัลกับความอดทนและใจเปิดกว้างค่ะ
และพึงรำลึกไว้นะครับว่า ศิลปินเหล่านี้ไม่ได้พยายามทำให้สิ่งต่างๆ ยากขึ้นเพื่อความสนุกนะครับ พวกเขากำลังตอบสนองต่อโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การปฏิวัติอุตสาหกรรม การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ใหม่ ความขัดแย้งทั่วโลก และพวกเขาต้องการภาพในภาษาแบบใหม่ๆ เพื่อแสดงความเป็นจริงเหล่านี้
ก่อนที่เราจะสรุปขอย้ำอีกครั้งว่าสิ่งนี้เชื่อมโยงกับยุคดิจิทัลในปัจจุบันอย่างไร ในหลายด้านเรากำลังใช้ชีวิตตามวิสัยทัศน์ของ Cubism เรามองเห็นโลกของเราผ่านสกรีนหลายจอ มุมมองที่หลากหลาย แตกแยกและประกอบใหม่ตลอดเวลา
นั่นเป็นการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งมากครับมาเรีย ไม่ว่าจะเป็นฟีดโซเชียลมีเดีย ความจริงเสมือน หรือแม้แต่วิธีที่เราทำงานหลายอย่างพร้อมกันในชีวิตประจำวัน เรากำลังพบเจอการแตกแยกและการสร้างใหม่แบบ Cubism อย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณเห็นภาพวาดแบบ Cubism โปรดจำไว้นะคะว่า คุณไม่ได้กำลังมองดูแค่สไตล์ศิลปะ แต่ว่าคุณกำลังมองหาวิธีใหม่ ในการทำความเข้าใจว่าการมองเห็นการรับรู้ และการดำรงอยู่ในโลกที่ซับซ้อนและมีหลายแง่มุมนั้น หมายความว่าอย่างไรบ้าง จนกว่าเราจะพบกันใหม่ครั้งหน้า โปรดติดตามความอยากรู้อยากเห็นในโลกทัศนศิลป์รอบตัวคุณค่ะ